บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบานดอน ภูธรออนซีรีส์
โอ้ยโอ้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 
หลวงพ่อกับปานนั้นว่าฟ้าว
โอ้ย
ซาซา
นั่นเป็นหยังรถเนี่ย
จักผมบ่รู้ครับ
น้ำมันดิ
เติมมาเต็มถังแล้ว
โอ้ย
นี่ บ่อีกบ่อักบ่ฮือบ่หา
ดับซื่อๆนี่
ครับ
อืมเอาแนวกินในห้องเด้นี่ โยม
ฮะ
เฮ็ดหยังน่ะ
เอากะสิสด
สดหยัง
น้ำซุป
อุ้ย ช่วงนี้เขารณรงค์อยู่
แล้วนั่นลองยังอีก
ลดสด
เอา ยังก็บอกให้สด
สดบ่ได้น้ำซุปนี่โตดีเลยอันตรายต่อร่างกายเฮาเด้
มันจะอันตรายจังใดอีก
เจ้าสดเข้าไปปึ๊บมันลงไปหากระเพาะ
เออ
ทำลายตับไตไส้พุงตีขึ้นมาม้ามตีขึ้นมาหัวใจไหลขึ้นไปในสมองลงมาหาตาปากจมูกดังคอเจ้านี่อันตรายปึ๊ด
ป่านนั่นบ่จำปี
เสื้อขอแล้วนะขอเป็นอสม สนุด
อืมบ่ขนาดนั้นดอกนะ
เอ้ยอีหลีเสื้อคนเนี่ย
อืมมันก็เต็มถัง โอ้ยแห่งสิฟ้าวไป สวดอภิธรรมให้เพิ่นอยู่หกโมงแลงนี่ ขอหยังมันล่ะ
บัดเทือมันติดก็ยังวิทยุ
เอาลอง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 
บ่ติดครับ
อ้าว
โตเคยได้เบิ่งหนังจีนบ่
หนังจีนหยังบัดนี้
เดชคัมภีร์เทวดา
เออ
พระเอกซื้อเอี่ยกวย
เอามันเกี่ยวหยังกันกับหนังจีน
ไปต่อสู้กับจอมมันถือจอมมันฟันเข้าหน้าอก
เออ
ฟันหลัง
ฮึ
ฟันแขน ฟันขา
เออ
ถึกแทงเออ
ตายเขาเหรอ
บ่ตาย
เอา
ลากอีเลียหนีตายเข้าป่าขึ้นภูเขาตกเหวความสูงมากกว่าตึกสามสิบชั้น
ตกเหวตาย
บ่ตาย
ห่วย
ไหลลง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 ไปน้ำน้ำติดโขดหิน
ตกน้ำตายอีก
บ่ตาย
ตายยากตายซาแท้
ไปติดอยู่โขดหินยังบ่พอโชคดี ท่านผู้เฒ่ามาเห็นเลยเอาไปรักษาหายเป็นปิดทิ้งเลย
เอา แล้วมันเกี่ยวหยังกับน้ำซุป
สิบ่เกี่ยวจังใด ก็ท่านผู้เฒ่านี่เด้ต้มน้ำซุปให้กินสดเบิดถ้วยหายเลยพลังกลับมา
นั่นแหล้วว่า หนีตายมาหาย้อนน้ำซุป
แมน
โอ้ย เอา กิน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 เข้าไป
โอ้ยเฮีย เสียดายเด้
เทลงไปเทลงไปเนี่ยมันเข้มๆนะเทลงไปเอาใส่ไปซองรสเข้มตายนะแม่เนาะ
บ่เข้มบ่นัวมันมาสิแซ่บ แต่ตำบักฮุงบ่ใส่ปลาแดกก็มาสิแซ่บ
เอออันนั้นก็แม่น
ตัวบ่เคยเห็นบ่แจ่วบักม่วงหั่น
เออ
โอ้ยแกะยากบ่ใส่ดอกอันนี้ จักกะปิ
เออ
จักน้ำปลา
อืม
จักรสดี
เออ
ฮอดน้ำปลาแดกมีฮอดตอน ยังบ่พอมีฮอดเกลือ
น้ำลายแตก
แซ่บคัก
แต่ว่ามันก็เข้มได้ละเกลือก็ได้
อืมตัวบ่เคยได้ยินบ่
อย่างนี้อย่างอีก
เกลือท่าสะอาดหะเด
ว่า
เอือบป่าบ่เน่าเอือบเต้าบ่เหม็นเอือบเอ็นแข็งแกแด
ว่า เอือบเอ็นแข็งแกแด
อืม
เอ้า เข้มหลายแล้วว่าเป็นโรคไตเด้อเจ้าเด้อ
แซ่บ โอ้ยนัวนัวนัว
เอาไปโลด
เอาจังสิ อืม สตาร์ทตีนมึงดู
มันเป็นสตาร์ทมือได้รุ่นนี้
สตาร์ทมือบ่
แมน นี่นี่นี่กดนี่
มันบ่มีแล้วสตาร์ทตีนมี เอาขาตั้งคู่ขึ้นมา โอ้ยเป็นสร้างเก่าเด้อก่อนบวชมานี่
แม่นป่ะครับ
เป็นสร้างเก่าเสื้ออาตมาเสื้อโยมนี่นะว้าย
มั่นใจว่าหน้าอาตมา
เออ โอ้ยเมื่อยน้ำแล้วเมื่อยหลาย
เรียบร้อยแล้วจังไหนต่อปะนี่
สตาร์ทตีน เออ ว้ายสตาร์ทตีน
ถอด
เออ